18 ครับ ข้อนี้ถามถึงรายละเอียดของธาตุโบเรียมด้วยนะครับ โบเรียมเนี่ยครับเป็นกัมมันตรังสีครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มธาตุทรานซิชันนะครับ ส่วนตัวครับพี่เห็นว่าข้อนี้เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับในการหยิบโบเรียมมาถามครับ เพราะว่าโบเรียมเนี่ยเป็นธาตุที่ม.ปลายเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจรายละเอียดของโบเรียมอยู่แล้วนะครับ จัดว่าเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างจะยิบย่อยเกินไปนะครับโอเคนะ ดังนั้นครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะมีการให้หลักการเสริมนะครับ จากเนื้อหาที่เราคุ้นเคยคร่าวๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าข้อไหนถูกบ้างนะครับ 1 2 3 นะไม่ใช่ข้อ 1 ครับ ข้อ 1 เช็คไม่ยากมากครับ ปัญหาเนี่ยจะไปอยู่ที่ข้อ 2 ข้อ 3 นะครับ มาดูข้อ 1 ก่อนครับ ข้อ 1 เนี่ยเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการสลายตัวนะครับ อันนี้มันเป็นการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีโบเรียมใช่ไหมเริ่มต้นนะครับ มีกัมมันตรังสีโบเรียมอยู่ เลขมวล 274 นะ เลขอะตอม 107 เขาบอกว่าสลายตัวครับ ให้อนุภาคอัลฟานะครับ โอเคครับ ถือว่าสลายตัวให้อนุภาคเดียวนะ อัลฟา เลขมวล 4 นะครับ เลขอะตอม 2 นะ แล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่สลายให้อัลฟาแล้วนะ เอาเป็นธาตุ X แล้วกันนะครับ แล้วก็เลขมวลครับ ตรงนี้ก็ดุลสมการนิวเคลียร์ อันนี้ 274 ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็น 270 นะครับ จะได้ดุลกันนะ 270 บวก 4 ครับ คราวนี้ก็เป็น 274 ก็จะดุลเท่ากันซ้ายขวานะครับ เลขอะตอมก็หลักการเดียวกันครับ ตัวนี้ก็เป็น 105 ครับ โอเคนะครับ รวมกันก็ได้ 107 นะ โอเคครับ เราได้เลขมวลกับเลขอะตอมของธาตุที่ได้จากการสลายตัวแล้วครับ เขาให้เช็คเขาว่าตัวที่เกิดมาเนี่ยครับ อันนี้นะครับ เราถือว่าเป็นธาตุ X นะ ธาตุ X เนี่ยครับที่เกิดจากการสลายตัวเนี่ยมี 105 โปรตอน อันนี้จริงครับ เห็นไหมโปรตอนเช็คจากเลขอะตอมได้เลยนะครับ 105 โปรตอนจริงครับ แล้วก็ 167 นิวตรอน เวลาเช็คนิวตรอนครับ เราต้องเอาเลขมวลใช่ไหมเลขมวลนะครับ ก็คือ 270 ตรงนี้นะ มาลบกับอะไรครับ ลบกับเลขอะตอมครับ ก็จะได้เป็นจำนวนนิวตรอนนะ อันนี้ลบกันแล้วครับ จะได้เท่ากับ 165 ครับ ไม่ใช่ 167 นะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผิดนะครับ choice แรกตรงนี้ครับผิดนะ หมายเลข1ตรงนี้ผิดครับ โอเคนะครับ พอเข้าใจนะครับ เวลาเช็คนิวตรอนเนี่ยให้เอาเลขมวลลบเลขอะตอมนะครับ เพราะว่าเลขมวลคืออะไรครับ คือการรวมกันใช่ไหมระหว่างโปรตอนกับนิวตรอนนะครับ อันนี้เนี่ยโปรตอนครับสามารถดูได้จากเลขอะตอม ดังนั้น ถ้าต้องการหาเขาว่านิวตรอนเท่าไหร่เนี่ยก็เอาเลขมวลนะครับที่เกิดจากโปรตอนรวมกับนิวตรอนเนี่ยมาลบกับเลขอะตอมครับที่เป็นการบอกถึงจำนวนโปรตอนอย่างเดียวนะ ก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนนิวตรอนครับโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการหานิวตรอนนะ อันนี้พื้นฐานนะครับโอเคครับ ถือว่าอันแรกเนี่ยผิดนะครับ ทีนี้ครับปัญหาคืออันที่2ครับ อันที่2เนี่ยครับเขาเช็คเลยครับว่าโบเรียมเนี่ยอยู่หมู่ 7 หรือเปล่านะครับ หมู่ 7 ตรงนี้ครับหมายถึง 7B นะครับ เพราะว่าโบเรียมเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่เป็น transition นะครับ ทีนี้โดยทั่วไปเนี่ยครับในม.ปลายเราเนี่ยเราไม่ได้สนใจนะครับเรื่องการเช็คครับว่า transition ตรงนั้นอยู่หมู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคไหมเราจะไม่มีการเช็คนะครับว่าเป็นหมู่ 1B 2B นะครับ อันนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ครับ แต่ว่าโอกาสถามครับใน 9 วิชาสามัญกับ PAT 2เนี่ยพี่คิดว่ายังพอมีโอกาสอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เลยอยากจะให้หลักการครับ ในการดูว่าธาตุ transition ธาตุนั้นน่าจะเป็นธาตุหมู่ไหนนะครับ มีหลักการคร่าวๆอยู่นะ มาดูครับตัวโบเรียมนะครับที่โจทย์ถามถึงตรงนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนครับลงตามระดับพลังงานย่อยก่อนนะครับจะสามารถจัดเรียงได้อย่างนี้ครับ อันนี้นะครับเป็นส่วนที่ต้องสนใจนะ นี่คือรูปแบบครับการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับของธาตุโบเรียมครับเห็นไหมอันนี้เป็นแบบเขียนย่อนะครับการเขียนย่อเนี่ยครับจะมีวงเล็บตัวนี้อยู่ใช่ไหมวงเล็บธาตุหมู่8อยู่นะครับเพื่อย่อครับย่อในส่วนของการจัดเรียงอิเล็กตรอนบางส่วนนะครับที่มันจะยาวเกินไปนะตรงนี้ครับ เรเดียมตรงนี้ครับย่อมาจากส่วนนี้ครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับยาวๆตรงนี้เนี่ยย่อมานะครับใส่วงเล็บตรงนี้นะแล้วขาดเหลือตรงไหนเนี่ยก็ต่อท้ายลงมาครับโอเคนะครับก็จัดเรียงครับตามหลักการที่เราคุ้นชินกันครับเห็นไหมจัดเรียงนะครับตามหลักของ Aufbau นะ ก็จะเห็นนะครับว่าเรียงตาม Aufbau เนี่ยค่อนข้างจะยาวนะครับเพราะว่าเลขอะตอมเนี่ยมันมีถึง107เลยนะครับมีอิเล็กตรอนถึง107ตัวจริงไหมก็ค่อนข้างจะยาวนะก็เลยต้องมีการเขียนย่อครับย่อเลขอะตอมเนี่ยในส่วนที่เป็นตัวก่อนหน้านะครับอย่างฮีเลียมเนี่ยครับก็แค่ย่อได้แค่2ใช่ไหมนีออนครับย่อได้10นะครับเลขอะตอมมันอยู่ที่10นะอาร์กอนครับก็ย่อได้18ตัวครับ18ตัวแรกในการจัดเรียงนะแล้วก็คริปทอนครับก็ได้36ซีนอนครับซีนอนจะได้54แล้วก็เรดอนนะครับเรดอนเนี่ยจะได้ถึง86ครับ โอเคนะ86ครับเราย่อได้86เนี่ยก็คือทั้งหมดตรงนี้ครับส่วนที่ย่อมานะ พอเกินจาก86ครับแล้วก็มาเขียนต่อท้ายเองตรงนี้ครับเห็นไหมอันนี้ครับคือส่วนที่เกินมาจาก86นะครับ ก็เขียนต่อนะจนครบ107ครับ แต่ว่าตรงนี้ครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตรงกรอบสีแดงตรงนี้นะครับที่พี่กรอบเอาไว้นะจะเห็นว่าเขาไม่จัดเรียงตามหลัก Aufbau นะครับถ้าจัดเรียงตามหลัก Aufbau จริงเนี่ยมันต้องยึดแผนผังตรงนี้เป็นหลักครับเห็นไหมเราลองดูนะครับตามที่เขาจัดเนี่ยครับ โบเรียมเนี่ย เลขอะตอมนะครับ107นะมี107อิเล็กตรอนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขียนแบบย่อครับก็ย่อด้วยเรดอนตรงนี้ก่อนครับวงเล็บเรดอนไว้นะก็คือย่อส่วนนี้เอาไว้นะครับไว้ในวงเล็บ แล้วเศษที่เหลืออยู่ครับเขาเขียนเป็น 5f14 ครับ 6d5 แล้วก็ 7s2 ครับ อันนี้ลองดูครับว่ามันตามหลัก Aufbau หรือเปล่าครับถ้าตาม Aufbau นะครับ 7s เนี่ยมันควรจะมาก่อน 5f นะครับลองดูนะอันนี้ครับเห็นไหม 7s ครับแล้วค่อยตามด้วย 5f ครับโอเคนะครับจะเห็นว่าต้องเขียน 7s ก่อนนะดังนั้นครับถ้าแก้ตามหลัก Aufbau เนี่ยต้องเขียนเป็นเรดอนนะครับแล้วตามด้วย 7s2 7s2 นะครับแล้วก็ตามด้วย 5f4 แล้วค่อยเป็น 6d5 ครับโดยทั่วไปครับถ้าตามหลัก Aufbau เนี่ย transition นะครับมันควรลงท้ายด้วยระดับพลังย่อย d แบบนี้ครับโอเคนะอันนี้ครับถึงถูกต้องตามหลัก Aufbau นะครับ แต่ว่าเขียนแบบที่พี่หยิบมาเนี่ยครับที่กรอบสีแดงตรงนี้เนี่ยมันก็ง่ายอย่างหนึ่งครับในการเช็คว่าตัวนี้เป็นธาตุหมู่ไหนนะครับสำหรับ transition นะ เราสามารถดูได้เลยครับเวลาเช็คนะครับว่าเป็น transition หมู่ไหนเนี่ย ให้เราดูอย่างนี้ครับให้เราดูที่ระดับพลังงานหลักนอกสุดนะครับอันนี้คือ7ใช่ไหม7อยู่นอกสุดนะครับมันมีอิเล็กตรอนกี่ตัวครับมี2ตัวตรงนี้ครับมี2ตัวตรงนี้ยังไม่ถือว่าเป็นอิเล็กตรอนที่เราจะพิจารณานะครับว่าอยู่หมู่ไหนนะต้องถัดเข้ามาครับอีกระดับพลังงานหลักอีกระดับหนึ่งครับมาที่ 6D ต่อครับนับรวมตรงนี้ไปด้วยครับ จะกลายเป็น5บวก2ใช่ไหมครับก็บอกได้เลยครับว่าโบเรียมตรงนี้เนี่ยอยู่หมู่ 7B ครับ โอเคนะครับอันนี้สามารถบอกได้นะครับว่าโบเรียมอยู่หมู่ 7B นะโดยการเอาระดับพลังงานหลักครับ2อันสุดท้ายเนี่ยมารวมกันครับก็คือ7กับ6นะครับ2อันสุดท้ายตรงนี้เอาอิเล็กตรอนมารวมกันสามารถบอกหมู่ได้ครับอันนี้คือหลักการที่พี่จะให้นะครับโอเคไหมแต่โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราจัดเรียงครับเราจะจัดเรียงตามหลัก outbound นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าจัดเรียงตามหลัก outbound เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โดยทั่วไปครับเราคุ้นชินกับการจัดตามหลัก outbound ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นหลัก outbound นะครับก็คือจัดได้ตามนี้ใช่ไหมให้เราดูครับที่ระดับพลังงานหลักครับ2อันสุดท้ายครับก็คือ7กับ6ครับเห็นไหมดูที่ตัวเลขเป็นหลักนะครับ7กับ6ครับแล้วก็เอามารวมกันครับเอาของ7มารวมกับของ6มารวมครับก็ได้เป็น 7B นะครับ โอเคนะอันนี้ก็เผื่อไว้ให้นะครับเพราะยังไงเราก็คุ้นชินกับการจัดตามหลัก outbound เหมือนกันนะเวลาจัดตามหลัก outbound เนี่ยครับมันจะออกมาเป็นรูปนี้ให้เรามองครับที่ระดับพลังงานหลักก่อนครับเอาตัวที่มากสุด2ตัวครับมารวมกันครับว่ามีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ตรงนั้นครับจะเป็นเลขของหมู่นะครับอย่างนี้เนี่ยเราก็มองเลข7ครับเลข7มากสุดใช่ไหมรองจากเลข7ก็เป็นเลข6ครับเราก็เอาอิเล็กตรอนเนี่ยครับของ2ตัวนี้เนี่ยก็คือ2นะครับ2มาจากเลข7ตรงนี้นะแล้วก็5ครับที่มาจากระดับพลังงานหลักที่6นะครับเอา2ตัวนี้มารวมกันครับก็กลายเป็นเลขหมู่ขึ้นมาครับโอเคนะครับอันนี้เป็นหลักการเสริมให้นะครับสำหรับการเช็คว่า transition เนี่ยอยู่หมู่ไหนนะครับโอเคนะ ทีนี้มาเสริมตัวอย่างให้นิดนึงนะครับเราลองมาดูนะครับว่าเอาหลักการตรงนี้มาใช้ยังไงนะอันนี้ครับเป็น5ตัวอย่างที่เอามาให้ดูครับที่เขาจัดเรียงมาเนี่ยครับเวลาจัดเรียงเนี่ยให้เราเขียนแบบย่อนะครับเขียนแบบย่อจะได้เช็คได้ง่ายนะเขียนแบบย่อครับอันนี้ย่อซีนอนเอาไว้แล้วขาดอิเล็กตรอนตรงไหนเนี่ยก็เขียนเสริมต่อท้ายเข้าไปนะครับเพียงแต่ว่าแบบนี้เนี่ยเป็นการเขียนนะครับไม่ได้เป็นไปตามหลักเอาบาวนะครับที่เอามาให้เนี่ยไม่ได้ตามหลักเอาบาวนะเขียนไล่ครับตามลำดับของพลังงานครับเอา4มาก่อน5แล้วก็5ตามด้วย6ใช่ไหมอันนี้ครับตามตัวเลขครับแต่ว่าไม่ได้ตามเอาบาวนะครับโอเคนะ แต่เวลาเช็คก็เช็คง่ายครับอย่างที่พี่บอกไปครับว่าเวลาเราเช็คเนี่ยเราก็เช็คจากตัวที่มากสุด2ตัวใช่ไหมเช็คจากเลข6กับเลข5นะครับหลักมันหลักนะ2ตัวสุดท้ายนะครับ6กับ5ใช่ไหม6เนี่ยครับมันมี1อิเล็กตรอน5มี9อิเล็กตรอนครับอย่างนี้รวมกันก็ได้10จริงไหมครับได้10นะเพียงแต่ว่ามันไม่มีหมู่ 10B ครับไม่มีหมู่ 10B นะครับแต่สังเกตดูครับที่หมู่ 8B นะครับ 8B เนี่ยมันกินยาวนะครับกินยาว3แถวนะกินยาว3แถวหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเราสามารถใช้หลักการนี้ครับตีความเป็นหมู่ 8B ได้3ตัวเลขครับก็คือแน่นอนครับถ้ารวมกันเนี่ยครับรวมกันนะแล้วได้เลข8เนี่ยครับก็เป็นหมู่ 8B แน่นอนครับอันนี้นะครับรวมกันได้เลข8แต่ว่าถ้ารวมกันครับสมมติว่าเอา2ตัวท้ายรวมกันเนี่ยได้เลข9นะครับเราก็จัดอยู่ในหมู่ 8B เหมือนกันครับ โอเคนะหรือว่าถ้ารวมกันครับแล้วได้เลข 10 แบบแพลตินัมตัวนี้ครับก็ยังตีความว่าเป็นหมู่ 8B ได้เหมือนกันครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เสริมหลักการให้นะถ้าเกิดว่ารวมกันนะครับ2ตัวสุดท้ายเนี่ยรวมกันแล้วเป็นเลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 10 นะครับให้ตีว่าเป็นหมู่ 8B ครับเพราะว่า 8B เนี่ยมันกินยาว 3 แถวนะครับโอเคไหมอันนี้เสริมหลักการให้นะครับถ้ารวมกันแล้วเลข 8 เลข 9 เลข 10 ให้ถือว่าอยู่หมู่ 8B ครับอย่างแพลตินัมเนี่ยครับเห็นไหมแพลตินัมเรารวมกันได้ 10 นะครับแสดงว่าอยู่ 8B ครับก็ 8B จริงครับอยู่ในแถวนี้นะ โอเคนะครับต่อมาครับลองดูตัวอื่นบ้างออสเมียมครับออสเมียมก็หลักการเดิมเอา2ตัวสุดท้ายมารวมกันนะครับ6เนี่ยครับมี2ใช่ไหม5ก็มี6นะครับ6อิเล็กตรอนนะ6บวก2ได้8ครับ อยู่หมู่ 8B ไหมครับอยู่หมู่ 8B ครับแถวแรกของ 8B นะออสเมียมตรงนี้ครับ โอเคนะครับสามารถบอกได้ด้วยนะว่าอยู่ที่แถวที่เท่าไหร่ของ 8B นะครับถ้าเป็นเลข 10เนี่ยครับก็เป็นแถวสุดท้ายของ 8B เลข 9 แถวกลางครับแล้วก็ถ้าเป็นเลข8เนี่ยก็เป็นแถวแรกของ 8B นะครับ ต่อมาครับมาดูทองคำบ้างทองคำหลักการเดิมครับเอา1บวก10ครับได้11 11เป็นไงครับถ้าเป็น11นะครับให้ถือว่าเป็นหมู่ 1B ครับ ถ้าเกิดว่าเลขนะครับมันเกินเลข10ไปแล้วเนี่ยคราวนี้เรามาเช็คจากหลักหน่วยของมันครับถ้า11เนี่ยหลักหน่วยมันคือ1ใช่ไหมหลักหน่วยคือ1แสดงว่าทองคำอยู่หมู่ 1B ครับเช็คแบบนี้นะเห็นไหมครับอันนี้ทองคำครับทองคำอยู่ 1B จริงครับ โอเคนะครับมาดูต่อครับอิริเดียมครับ7บวก2ครับก็ได้9ใช่ไหมได้9แสดงว่าอะไรครับอยู่หมู่ 8B ครับเห็นไหม9อยู่หมู่ 8B นะ8 9 10นะครับให้ตีเป็นหมู่ 8B ครับพอเป็น11เนี่ยให้ดูเลขหลักหน่วยครับ11หลักหน่วยมันคือ1ดังนั้นก็อยู่1 1B นะครับสำหรับทองคำนะต่อมาครับคอปเปอร์นิเซียมครับตรงนี้ อันนี้10ครับอันนี้2รวมได้อะไรครับรวมได้12ใช่ไหมเกินเลข10ไปแล้วให้ดูหลักหน่วยครับ12เนี่ยครับหลักหน่วยมันคือ2แสดงว่าตัวนี้อยู่หมู่ 2B ครับ คอปเปอร์นิเซียมครับตรงนี้ครับเห็นไหม 2B โอเคนะครับหลักการตรงนี้เอาไปใช้ได้นะต่อมาครับทังสเตนครับตรงนี้4บวก2ครับได้เท่าไหร่ครับได้6ครับก็ต้องเป็น 6B ครับอันนี้ตรงไปตรงมาครับเห็นไหม 6B ทังสเตนนะ ต่อมาครับลอเรนเซียมครับลอเรนเซียมอันนี้1ครับอันนี้2ครับอันนี้1อันนี้2รวมเป็นเท่าไหร่ครับรวมเป็น3ครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับก็ตามเลขของมันไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ได้เป็น 3B ครับลอเรนเซียมครับ 3B โอเคนะครับจะเห็นว่าไม่ยากแล้วนะครับสำหรับหลักการในการเช็คนะว่าอยู่หมู่ไหนของ transition นะครับหลักการก็ประมาณนี้นะถ้าเป็นเลขหลักหน่วยทุกนี้ครับก็ตามมันไปเลยครับยกเว้น8 9 10 ตรงนี้นะครับ8เนี่ยครับก็ตาม 8B ไปส่วน9เนี่ยก็ตีว่าเป็น 8B นะครับเพราะว่า 8B มันกิน3แถวนะเลข10ก็ยังถือว่าเป็น 8B อยู่นะครับ11เป็น 1B ครับดูตามเลขหลักหน่วย12ก็เป็น 2B นะครับโอเคนะแต่ที่เราคุ้นชินครับเวลาเราจัดเรียงเนี่ยเราจัดเรียงตามอะไรครับตามหลักเอาบาวนะครับเพราะว่าจัดตามนี้เนี่ยมันช่วยเราเช็คได้ครับว่าเป็น transition หรือเปล่านะครับอย่างเช่นทองคำเนี่ยครับทองคำเนี่ยถ้าให้เราจัดจริงๆนะครับ เวลาเราจัดเรียงครับของทองคำนะ ทองคำเนี่ยครับเลขอะตอมมัน79ใช่ไหมเราก็จะเขียนย่อครับย่อเป็นซีนอนก่อน เสร็จแล้วเศษที่เหลือครับเราก็จะจัดเรียงได้ยังไงครับได้เป็น 6s นะครับ 6s1 นะแล้วก็ตามด้วย 4f ครับ 4f14 นะตามแผนผังตรงนี้นะครับไล่ตามแผนผังเลยนะแล้วก็ตามด้วยอะไรครับตามด้วย 5d ครับ 5d10 จริงๆเวลาเราเขียนนะครับเราจะเขียนเป็น 6s2 4f14 แล้วก็ 5d9 ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องมีการปรับครับให้มันเสถียรนะครับปรับเป็นบรรจุเต็มครับจาก 5d9 เนี่ยก็เลยเป็น 5d10 นะครับโดยเอาจาก 6s2 ตรงนี้มานะเขียนนะครับอันนี้เป็นการปรับให้เสถียรนะครับก็เลยกลายเป็น 6s1 4f14 แล้วก็ 5d10 นะครับเรียงได้แบบนี้นะพอเรียงได้แบบนี้ครับขั้นแรกเนี่ยเราก็จะรู้ครับว่ามันคือ transition จากการที่มันลงท้ายนะครับด้วยระดับพลังงานย่อย D ครับอันนี้เราก็จะรู้เป็น transition ใช่ไหมถ้าโจทย์ถามอีกว่าอยู่หมู่ไหนเนี่ยเราก็เช็คได้ครับโดยการดูที่เลข 5 กับเลข 6 นะครับเลขที่มากสุด 2 เลขนะ5 กับ 6 ครับเอาอิเล็กตรอนมารวมกันอันนี้ 1 อันนี้ 10 รวมเป็น 11 ครับดูที่เลขหลักหน่วยครับถ้าเกิน 10 ไปแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นหมู่ 1B ครับโอเคนะลำดับขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราจัดตามปกติของเราก่อนครับถ้าปรับเป็นบรรจุเต็มได้ก็ปรับเป็นบรรจุเต็มปรับเป็นบรรจุครึ่งได้ก็ปรับเป็นบรรจุครึ่งนะครับเสร็จแล้วพอเราจะเห็นครับว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นระดับพลังย่อย D ก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นธาตุ transition อยู่หมู่ B นะครับถ้าโจทย์ถามอีกว่าอยู่หมู่ที่เท่าไหร่เราก็เช็คได้ครับตามหลักที่พี่บอกนะก็ดูจากตัวเลขมากสุด2ตัวครับเอาอิเล็กตรอนของ2ตัวนี้เนี่ยมารวมกันก็จะกลายเป็น 11 ใช่ไหมครับเราดูที่เลขหลักหน่วยครับอันนี้ก็สามารถบอกได้ว่าเป็นหมู่ 1B นะโอเคนะครับก็ให้หลักการประมาณนี้นะครับลองไปทวนกันดูนะครับสำหรับการเช็คนะครับว่า transition อยู่หมู่ไหนนะจริงอยู่ว่าโอกาสออกเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับแต่ว่ายังพอมีโอกาสออกอยู่นะครับดังนั้นหลักการตรงนี้เนี่ยรู้เอาไว้ก็ไม่เสียหายนะครับทีนี้ครับมาดูที่โจทย์ต่อนะที่โจทย์เนี่ยครับเขาให้แค่เลขอะตอมของโบเรียมมานะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเองนะครับว่าโบเรียมจัดเรียงอิเล็กตรอนยังไงนะอย่างตัวอย่างที่พี่เอามาให้ครับตรงนี้เห็นไหมอันนี้จัดมาให้แล้วนะครับจะเห็นว่าเวลาจัดเรียงนะครับมันจัดเรียงได้อย่างนี้ก็ใช้หลักการเดิมของเราครับดูเลขที่มากสุดนะครับเลขมากสุดนะก็จะเป็นเลข7กับ6ใช่ไหมครับระดับพลังงานหลักที่มากที่สุดนะครับ2ตัวนะเอา7อิเล็กตรอนครับของ7กับ6เนี่ยมารวมกันครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ5บวก2ได้7ใช่ไหมดังนั้นโบเรียมก็อยู่หมู่ 7B นะครับเช็คกันอย่างนี้นะโอเคครับอันนี้ก็ถือว่าถูกครับเขาบอกว่าโบเรียมเนี่ยอยู่หมู่7นะครับอันนี้ถือว่าถูกครับโอเคนะครับหมายเลข2ถูกนะแต่ว่าถึงแม้เช็คหมายเลข2ได้ครับปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ที่หมายเลข3ครับหมายเลข3เนี่ยครับเราต้องรู้ได้ครับว่าโบเรียมมีโอกาสมีเลขออกซิเจนเป็นบวก4ได้หรือเปล่านะครับเพราะจากสูตรตรงนี้ครับสูตรตรงนี้เนี่ยออกซิเจนเนี่ยครับมันลบ2เสมออยู่แล้วนะลบ2คูณ2ครับก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับลบ4ใช่ไหมจะเป็นสารประกอบอย่างนี้ได้โบเรียมครับต้องมีเลขออกซิเจนเป็นบวก4ครับ ตัวโจทย์นะครับก็ถามตรงๆเลยว่าโบเรียมมีโอกาสเป็นเลขออกซิเดชันบวก4ได้หรือเปล่านะครับต้องเป็นบวก4นะครับถึงสามารถเกิดสารประกอบออกไซด์ตัวนี้ได้นะโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่มานั่งจำอยู่แล้วนะครับว่าโบเรียมมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ได้บ้างนะครับเพราะว่าเป็น transition ที่เราไม่ค่อยสนใจกันในม.ปลายอยู่แล้วนะโอเคนะครับปัญหาข้อนี้ครับก็คือเขาถามในจุดที่มันค่อนข้างจะยิบย่อยเกินไปนะครับจริงอยู่ครับข้อ2เนี่ยอาจจะพอมีหลักการแต่ข้อ3เนี่ยครับเราไม่สามารถไปไล่จำไม่ได้ทุกตัวนะครับว่ามีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ได้บ้างนะครับตรงนี้ก็เลยมีปัญหานะโอเคนะครับแต่ว่าข้อนี้พี่เฉลยให้เลยครับโบเรียมเนี่ยครับมันมีเลขออกซิเดชันนะครับเป็นบวก3ครับบวก3ได้บวก4ก็ได้ครับบวก5ก็ได้แล้วก็บวก7ก็ได้ครับอันนี้ครับคือเลขออกซิเดชันที่เป็นไปได้ของโบเรียมนะครับจะเห็นว่าเป็นบวก4ได้ครับถ้าเป็นบวก4ได้ก็แสดงว่าเกิดสารประกอบตัวนี้ได้ครับข้อ3ก็ถูกนะโอเคนะครับก็จะมีปัญหานะครับสำหรับข้อนี้นะเพราะว่าจะตัด choice ก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีทั้ง choice ที่เป็น2เท่านั้นหรือว่าเป็น2และ3นะครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาเช็คอยู่ดีครับว่า3เนี่ยถูกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อ2นะ สำหรับข้อนี้นะครับถ้าเกิดว่าเวลาเราดูเนี่ยรู้สึกว่าข้อถามส่วนที่ยิบย่อยไปนะครับแนะนำให้ข้ามไปก่อนนะแล้วตัด choice ไม่ได้ด้วยนะครับเจอแบบนี้เนี่ยแนะนำให้ข้ามไปทำข้ออื่นก่อนดีกว่านะครับแล้วยิ่งใครที่จัดเรียงอิเล็กตรอนไม่ค่อยจะคล่องนะครับตรงนี้จะมีปัญหาด้วยครับตั้งแต่ข้อ2นะเพราะว่าข้อ2เนี่ยเราต้องเริ่มต้นด้วยการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับด้วยอิเล็กตรอนเนี่ยจำนวนทั้งหมด107ตัวครับอันนี้เนี่ยใครที่จัดไม่คล่องอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับแล้วก็กินเวลาด้วยนะสำหรับการทำข้อข้อเดียวนะครับดังนั้นแนะนำครับข้อนี้เนี่ยถ้าเจอนะครับให้ข้ามไปก่อนนะครับโอเคไหม แต่เลขออกซิเดชันเนี่ยครับจริงๆแล้วเรายังพอกะได้ครับว่ามันมีโอกาสเป็นเลขอะไรได้นะครับจากการที่เราสามารถเช็คหมู่ได้แล้วพอเช็คหมู่ได้เนี่ยครับเราพอกะได้ครับว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยที่น่าจะมีชัวร์ๆนะครับของธาตุธาตุนั้นคือเลขอะไรนะ ลองดูตารางธาตุตรงนี้ครับ สังเกตดูครับว่า เลขออกซิเดชันนะครับที่มีแน่นอนเลยเนี่ยของ transition แต่ละตัวนะครับมันจะตรงกับเลขหมู่ครับลองดูครับอย่างเช่นหมู่ 4B ครับหมู่ 4B ครับจะเห็นว่ามันจะมีครับบวก4เนี่ยทุกตัวเลยครับที่อยู่ในหมู่ 4B เห็นไหมมีโอกาสเป็นบวก4ได้หมดเลยนะครับหรือว่าเป็นหมู่ 1B ครับ 1B นะครับมันก็มีโอกาสครับเป็นบวก1ได้ทุกตัวครับ เห็นไหมครับอย่างเงินเนี่ยเป็นบวก1เสมอแต่ copper ครับเป็นบวก1ได้แต่ว่าเป็นบวก2ก็ได้นะครับอันนี้ครับเป็นจุดที่เราต้องมานั่งจำนะครับว่ามันเป็นอะไรได้บ้างนะแต่ถ้าจะให้ confirm ครับเราสามารถกล่าวคร่าวๆได้ครับพอเราเช็คหมู่ได้แล้วเนี่ยเราสามารถบอกได้ครับว่าไอ้ตัวนี้มีโอกาสเป็นเลขออกซิเดชันของเลขหมู่มันได้ครับจริงไหมถ้ารู้แล้วครับว่าเงินเนี่ยเป็นหมู่ 1B นะครับก็สามารถบอกได้ครับว่ามันสามารถมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก1ได้ครับหรือทองคำก็เหมือนกันครับพอเราเช็คแล้วเนี่ยว่าไอ้เลขอะตอมเนี่ยเลขอะตอม79ตรงนี้นะครับมันอยู่หมู่ 1B เราก็สามารถบอกได้ครับว่าไอ้ธาตุนี้เนี่ยมีโอกาสมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก1ได้ครับโอเคนะตัวอื่นอาจจะไม่รู้ครับแต่ว่าสามารถบอกได้ครับว่ามันมีโอกาสเป็นบวก1ได้ครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่เสริมให้อีกหลักการหนึ่งนะครับสามารถดูได้ครับว่าน่าจะมีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่นะครับหลักการตรงนี้นะครับอาจจะใช้กับหมู่ 8B ไม่ได้ครับเพราะหมู่ 8B เนี่ยมันกินทั้งหมด3แถวนะจริงไหมแต่ว่าตัวอื่นไม่มีปัญหานะครับตัวอื่นเนี่ยสามารถเอาหลักการตรงนี้ไปกะได้ครับว่าเลขออกซิเดชันอะไรที่มันน่าจะเป็นไปได้นะครับ ข้อจบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับติดตามได้2ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับอยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับที่มีการสอนอย่างละเอียดแล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับเนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับการเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะพี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ9วิชาสามัญและ PAT 2นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงามรวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะเพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน3ปีครับภายใน3ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน3ปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับใน3ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทาง Fanpage นะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้2ช่องทางนี้นะหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง2ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ